สวัสดีจ้า หลังจากแม่มณีตัดแต่งกิ่งแล้ว มื้อนี้ตอนแลง ตอนค่ำเลยล่ะ พามาชมสวนก่อนนอนเด้อค่ะ จ้ะ ฝรั่งเฮาจำเป็นต้องตัดแก่งบ่อยๆ ค่ะ เพื่อให้เขาสิได้ออกลูกตลอดจ้ะ เห็นบ่คะ ตัดแต่งบ่อยๆ ลูกจะได้ออกดกๆ เด้อค่ะ จ้ะ เห็นบ่คะ บ่จำเป็นต้องให้ต้นสูงมากนะคะ เอาส่ำที่เฮาดูแลได้ค่ะ ของสวนแม่มณีส่วนมากบ่ให้ต้นสูงแฮงค่ะ จ้ะ มื้อนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ